ภูกระแตระยะทาง 3.5 กิโล ไปบ้านโนนกลาง บ้านหนองไห้ครับ ฮอดแล้วภูกระแตยินดีต้อนรับ บ้านโนนกลางครับสวัสดีปีใหม่ ภูกระแตระยะทาง 3.5 กิโล บ้านโนนกลางครับ ตอนนี้อยู่ในเขตอำเภอพิบูลมังสาหารครับ ว่าสิพาเขาไปชมบรรยากาศทาง ภูกระแตครับ ยินดีต้อนรับสู่ภูกระแตโอ้ตอนนี้เพิ่นยังเฮ็ด หน้าปังครับเพราะว่าแถวนี้เพิ่น มีเขื่อนครับมีเขื่อนมีคลองน้ำ เพิ่นก็เฮ็ดนาได้2 เทื่อ 3 เทื่อครับ ปีนี้ปีหนึ่ง อ๋อนี่ก็จะเป็น เขื่อนครับเขื่อนสิรินธรนะทางขวามือเนี่ย โอ้มันผ่า ภูกระแตอีก 2.5 กิโลครับเพิ่งขี่เข้ามาได้กิโลหนึ่งครับ เหลืออีก 2.5 กิโล โอ้แถวนี้มาสร้างบ้านพักตากอากาศเพื่อจะบรรยากาศดีแห่งพี่น้องเลย มีทุ่งนาเนาะพร้อมเลยพี่น้องแถวนี้ ทุ่งนายังมีอยู่เลย โอ้บรรยากาศ คักขนาดด้วยเนาะ ในบรรยากาศแห้ง แถวนี้มีทุ่งนาพร้อมนะ อันนี้ก็จะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายขึ้นครับแบบเดียวครับ คือผมเขาไปถ่ายคลิป เมื่อนั้นก็คือ ที่ผมไปเขาไปถ่ายทาง มานนกะหลงครับทางมานนกะหลงทางคนละ กะหลงหน่อยกะหลง ใหญ่ทางคุณครับทางเขตอำเภอพิบูลฟังทางคุณ กับทางบุญทลิก นนกะหลงหน่อยจะอยู่บุญทลิก กับบรรยากาศ ไอ้สิครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายตามเขื่อนสิรินธรครับ เลี้ยงแบบปล่อยครับ แล้วก็จะล้อมหัวเอาไว้ครับล้อมหัวไว้หรือว่าล้อมไฟไว้ โอ้บรรยากาศ คลาสสิกสุดๆครับพี่น้อง บ่มี ใด จะสุขทำอยู่กับบ้านเกิดเมืองนอนของเฮาครับ บรรยากาศมันดีบ่แม่นหยังครับ อีก 1.6 กิโล เข้ามาภูกระแตก็จะมีแต่ทางแดงเด้อพี่น้องนะเข้ามาครับ ช่วงแรกๆก็จะมีทางคอนกรีตทางลาดยางครับ มาหลังๆมา ก็จะมีแต่ทางลูกรังครับลูกรังดำหินคุกแน่หินแดงแน่ครับหินลูกรัง เดินทางมาไกลครับวันนี้เลาะมาเรื่อยๆถือว่าไกลครับ ออกมาแต่เช้าๆครับ ออกมาเช้าไรก็หนาว ช่วงนี้บรรยากาศมันหนาวเย็นครับทางอีสาน โอ้เท่านี้ บรรยากาศพี่น้องที่เราเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไว้ ตอนนี้ควายหลายครับ โอ้ทางมา วัดภูกระแตพี่น้องเอ้ย มีแต่ทางลูกรัง กับหินคุก อีก1 กิโลครับภูกระแต โอ้ถูกที่จอดเรือหาปลาของชาวบ้านครับ เรือหลายลำเลยพี่น้อง ทางขวามือ โอ้หนทาง ฮอดแล้วครับ สะพานไม้ไผ่ ภูกระแตยินดีต้อนรับ ช่วงหน้าสงกรานต์นี่ก็น่าจะมีคนหลายครับ โอ้ควายลงไปในเขื่อน ผมพามาเบิ่งควาย อยู่เขื่อนสิรินธรครับ มาเบิ่งความแปลกว่าแม่นอยู่แถวพัทลุงครับ ควาย กินหญ้าอยู่ใต้น้ำเลยพี่น้อง เดี๋ยวพาเขามาเบิ่งไกลๆครับ ควายหากินหญ้าใต้น้ำครับ บ่แม่นมีแต่อยู่ภาคใต้หรือว่าแถว พัทลุงควายน้ำนะครับอยู่ อีสานก็มีครับ เบิ่งเดี๋ยวเพิ่นมุดกินน้ำ บ่แม่นมุดกินน้ำมุดกินหญ้าอยู่ใต้น้ำครับ พู้นนะ พู้น ถ้าพู้นแห้งคักแห้งครับพู้นลึกๆพู้น เดี๋ยวผมพาย่าง ไปเบิ่งครับบรรยากาศแบบนี้จะหา เบิ่งได้ยากเลยครับ สำหรับควาย มากิน หญ้าอยู่ใต้น้ำครับ โอ้ทางคือเละตุ้มเป๊ะใช่ปะ แล้วพาโค้งไปพุ่นครับไปตรง พาย่างโค้งไปตรงศาลานะครับตรง แพครับ โอ้ยจืดแห้งเลยพี่น้อง หนทาง น้ำเขาก็ลดลงใหม่ๆเลยครับ เบิ่งฮอดเพิ่นเอารถไถลงมาบู โอ้ย เบิ่งควาย มุดกินหญ้าใต้น้ำครับ โอ้ย เบิ่งดิพี่น้อง ควายมุดกินหญ้าใต้น้ำครับ พู้นนะ เบิ่งครับ ควายมุดกินหญ้าอยู่ใต้น้ำเขื่อนสิรินธรครับ บ่แม่นว่ามีแต่อยู่แถวพัทลุง ภาคใต้เด้อครับภาคอีสานก็มี อยู่เขื่อนสิรินธรครับ ไผอยากเห็นก็เข้ามาเบิ่งครับ ทางวัดภูกระแตครับหรือว่าสะพานไม้ไผ่ครับ เบิ่งติล่ะ มุดกินหญ้าใต้น้ำครับ โอ้ บรรยากาศแบบนี้หาชมได้ยากแฮงพี่น้องเอ้ย โอ้ใจยาวแฮงเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งติล่ะ เพิ่นหากินหญ้าอยู่ใต้น้ำพี่น้องเบิ่งติหญ้าก็บ่ได้เขียวได้พี่น้องที่หญ้าก็อยู่ประมาณนี้ครับนี่ ได้ซ้ำนี่ครับหญ้า โอ้บรรยากาศ เบื้องหน้านะครับก็คือเกาะครับ ข้างหน้านะครับ ก็คือเกาะ ของวัดภูกระแตครับ เดี๋ยวผมจะพาข้ามไป ตรงสะพานไม้ไผ่ครับเดี๋ยวพาข้ามไปครับ ข้ามไปชมบรรยากาศอยู่ทางเกาะนำกันครับ มาฮอดตรงป้าย ทางขึ้นสะพานไม้ไผ่ ภูกระแตครับ ยินดีต้อนรับ ภูกระแตตำบลโนนกลางอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีกับสะพานไม้ไผ่ครับที่ทอดยาวข้ามไป วัดภูกระแตครับ ภูกระแตก็คือเกาะ อยู่ข้างหน้าพูนครับ โอ้ เพิ่นเขาก็เสริมไม้ไผ่ใหม่ๆเลยพี่น้อง โอ้ <laughs> ย่างกรอบแกรบกรอบแกรบเลย บ่ค่อยแน่นปานใดครับ แต่ว่าผู้ลางคนอาจจะ บ่กล้าย่างนะพี่น้องแต่ว่าใหม่ๆครับเพิ่นเฮ็ดใหม่อยู่ ก็ย่างได้ครับ เพราะเพิ่นเสริมใหม่ขึ้นมาอีก เสริมไม้ไผ่ขึ้นมาครับ <laughs> ก็น่าจะ ยังบ่ได้อยู่ในช่วงที่ เป็นแบบว่าช่วงท่องเที่ยวหรือเปล่าครับเพราะว่าเบิ่ง แต่กี้จะมีนี่ ธงสีนั่นสีนี่เพิ่นห้อยประดับ มันบ่มีครับมันขาดมันหมดครับเพราะว่ามันตากแดด กะสะพานไม้ไผ่เพิ่นยังซ่อมบ่ทันเสร็จครับ ฮอดนี่ครับนี่ โอ้ ก็สิมาเจิมไว้แท้ สะพานไม้ไผ่นี่ เพิ่นยังเสริมบ่เสียครับ พี่ไม้ไผ่ยังกองอยู่อาญะอยู่เลยพี่น้อง <laughs> โอ้ คือมาพามาสำรวจ <laughs> ผู้ลางคนอาจจะบ่กล้าย่างเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ มันแหน่นบ่ล่ะนี่ <laughs> มันแหน่นบ่ <laughs> โอ้ เพิ่นก็จะสร้างข้ามจากเกาะนี่ครับไป จาก ตรงเกาะ ไปหาเกาะอีกเกาะหนึ่งครับก็คือเกาะวัดภูกระแต สร้างข้ามน้ำไปครับ จาก ถนนที่เป็น จากปกติไปก็จะไป ข้ามน้ำข้าม เขื่อนสิรินธรไปครับ เพิ่นยังซ่อมมาเหลือเลยนี่ โอ้ ต้องเหยียบๆมันก่อนเด้อพี่น้องโอ้ ก็สิหลายปีแฮงเลย โอ้แต่ว่าเพิ่นเสริมคานข้างล่างครับ เพิ่นมีเพิ่นเสริมคานข้างล่างใหม่อยู่เด้อ โอ้เพิ่นเสริมไม้ไผ่ข้างล่างใหม่ครับ เพิ่นเสริมคานข้างล่างอยู่ เพิ่นเสริมคานข้างล่างใหม่อยู่เป็นจังได จุดพักบ่หม้องนี้เป็นจังได <laughs> คือเหยียบๆเบิ่งก่อน
ย่าน เสียว
<laughs> พามา สำรวจอยู่เนาะพี่น้องเอ้ยเบิ่งสังเกตเบิ่งแล้วว่า เป็นยิบยับยิบยับอยู่ไหมเดี๋ยวทางมาพุ่น <laughs> เบิ่งทางมาเด้อพี่น้องพุ่นไกลๆเหยียบเบิ่งเป็นยิบยับยิบยับอยู่ไหม <laughs> โอ้ย
ไปต่อ
เดี๋ยวสิพายางไปต่อครับช่วงนี้ พักอยู่ เทียงหน่อยเทียงกลาง นี่ครับกลางสะพานไม้ไผ่ ยังไม่ได้หอดน้ำนะครับนี่ พุ่นข้างหน้าพุ่น เดี๋ยวจะมีรุ่นอีก เดี๋ยวให้ผู้เพิ่นน้ำหนักหน่อยๆนะครับย่างออกก่อน
<laughs>
เดี๋ยวให้เพิ่นผู้น้ำหนักหน่อยย่างออกก่อนครับตอนนี้พัก เอาแห้งก่อน <laughs> เดินทางกันต่อครับ <laughs> หลังจากพักเศร้ามีแห้งมันเศร้ามีแห้งนะเศร้ามีแห้งทำใจ ย่านไม้ไผ่พารู้ครับ <laughs> แต่ว่าก็ยังแข็งแรงถือว่าแข็งแรงครับยังแข็งแรงอยู่เด้อ แต่ว่าถือว่า ผุว่าพังครับ โอ้ สะพานไม้ไผ่ที่ยาวที่สุด ในอุบลเลย ในอุบลก็ว่าไดครับ หรือไผ ว่าในอุบลมียาวกว่านี้ก็ มาคอมเมนต์กันได้ครับ สะพานไม้ไผ่ เออ <laughs> โอ้บรรยากาศสุดยอดแฮง เป็นยังไงครับ คือปิดกล่องไว้เลยครับ อี ปลาพวกเดียวนี่ โอ้ปลาอย่างไรปลานิ่นตัวนี้ ปลานิ่นครับปลานิ่นปลานิ่น ปลานิ่นเป็นฝูงเลยพี่น้องเดียว เป็นฝูงเลยตัวนี้ โอ้เขามาหาแทะเล็ม หญ้าที่เกิดอยู่ใต้น้ำครับ
สีสันของสู้กระแสครับ
นี่ก็ฝูงหนึ่งตัวนี้
นี่ครับฝูงหนึ่งฝูงตัวนี้ฝูงเลยครับ
น้ำใสให้พี่น้องน้ำใสเลย เห็นหอดคอนใหม่เจ้ะ เห็นหอดคอนใหม่เลย โอ้หอยเพิ่นเสริมพี่น้องเอ้ย ไม้ไผ่ยัง ท่านี้เพิ่นยังสมมาเหลือครับแต่ว่า มีคนสิพาไปสำรวจครับทางหน้าเพิ่นให้เพิ่นย่างออกก่อนครับตามเพิ่นหลวงก็เพิ่นหลวงก่อนนะครับ หัวหน้ำสิเลือกบ่ โอ้เพิ่นสมมาเหลือเลยพี่น้อง โอ้ เหมือนไม้ไผ่เหมือนไม้ไผ่ แต่ว่าดูกล่างยังดีครับต้องอันข้านล่างนี่ดูข้างล่างมันนี่ ของไม้ไผ่ครับที่ละยังห่างเลยนี่ แต่ว่าถือว่ายังดีอยู่แต่ว่าโต๊ะ คัดข้างบนนี่มันจะบ่ค่อยดีครับ โอ้ ทางหลังครับ กับการมา นี่คือเขื่อนสิรินธรครับ อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับ สะพานไม้ไผ่ ข้ามจาก บ้านโนนกลางครับบ้านโนนกลางเนาะ ข้ามไปวัดภูกระแตครับ แถวนี้ก็ น้ำก็จะอยู่เล่า เพียงแอวครับระวังแอวนี่ล่ะ แต่ว่าเสาใหม่เป็นไงไม่ได้พี่น้อง เสาใหม่เพิ่นฝังเขามา โอ้ ย่างไปน้ำรุ่นไปน้ำเนี่ย <laughs> ย่างไปน้ำรุ่นไปน้ำว่าสิหลวงลงยามได้ <laughs> โอ้แต่ว่า เพิ่นไปได้ผู้ หุ่นหน่อยๆก็หมู่เพิ่นทั้งหน้าเพิ่นไปได้ผมก็จะไปได้คือกันล่ะ โอ้ ต้องย่างน้ำข้านนะครับ ไปตามข้าน ทางนี้ยังไม่ได้ซ่อมครับทางนี้ยังไม่ได้ซ่อมดีเลยเพิ่นซ่อมมาแต่แรกๆก่อนครับ โอ้ วันนี้คือห้างแห้งแต่วัน <laughs> โอ้ โอ้ ไกลแห้งได้พี่น้องย่างมาพี่พูด ทางย่างมาครับ ถือว่าไกลแล้วครับ ไกลแล้ว โอ้ โอ้ เบิ่งหม่องนี้ครับ <laughs> โอ้ ก็จะฮอดจุดพักอีกจุดหนึ่งครับตรง ระหว่างมี เถียงหน่อยอยู่ โอ้ มันนี่คือกรอบแกบแห้งแท้เด้ <laughs> โอ้ มันคือ กรอบแกบแห้งแท้เด้ โอ้มีห้อยคนเหยียบรู <laughs> มีห้อยคนเหยียบรูลงราง <laughs> นี่ล่ะโอ้ แล้วเรามาเหยียบอยู่รูลงรางบ่ปวดลงเลย <laughs> ต้องหาเหยียบซื้อกับ ขาวลางครับ ในตรงขาวบู๊ยห้อยไผนรงค์มาเนาะ <laughs> ห้อยไผนรงค์นี่ <laughs> เออ ไม่พะลง <laughs> คือลงคักลงเนี่ย
ไม่กล้าไปหรอกเว้ย ไม่กล้าไปหรอกเว้ย พูดหน่อย
จะไปหอดบ่ล่ะ ว่าสิพากันขามไปหอดสิหอดบ่ครับ ผู้นำหนาว่า สิหอดบ่ล่ะนี่ว่าซั่น โอ้แต่ ผู้นำหนาว่าสิหอดบ่ว่าซั่น
เบิ่งครับ บ่กล้าเลยครับ โอ้ยบ่กล้าเลยครับ
ไปหอดเถียงหน่อยก่อนไปหอดพักเถียงหน่อยก่อนจังว่ากันอีก
โอ้ยมันอ่อนโหดอยู่เนี่ยโอ้ยบ่เสี่ยงบ่เสี่ยงโอ้ย โอ้ย บ่เสี่ยงครับพี่น้อง
มันจะเห็นคนลนน้ำกับนี่ละ
บ่เสี่ยงครับบ่เสี่ยง โอ้ยเสียวเสียวเสียวเบิ่งเบิ่งเนี่ยครับเบิ่งเนี่ย เบิ่งสะพานให้เนี่ย พูดเลย มันเป็นเรื่องแล้ว เอา
โอ้ โอ้ ย่างตามข้านกับพ่อใดอยู่ครับ
อ่อนไปก่อน
โอ้น้ำแถวนี้ก็เลิกอยู่ด้วยนี่
เดี๋ยวนี่ครับ
โอ้ ก็สิบ่มีคนเข้ามาครับพอแถวนี้เพราะว่าจะได้ก็บ่มีคนกล้าเข้ามาครับ นักท่องเที่ยวซ้ำนึงบ่กล้าเข้ามาแถวนี้ครับเพราะว่ามันอันนี้ แห้งนะมันอันจังได มันอ่อนครับมันอ่อนบางทีมันหลูลงหมดเลยครับนี่ ที่พุ่นน่ะ มันหลูลงหมดเลยแม่ไม้ไผ่
เอาเบิ่งเนี่ยพี่น้องเบิ่งเนี่ย
แต่ว่าก็ไกลไปสิฮอดแล้วนะครับ ยังอีกบ่ไกลนะครับอีกบ่กี่ร้อยเมตรก็ฮอดแล้วแต่ว่าสะพานผุแห้งนี่พี่น้อง สะพานนี่ผุแห้งแล้ว แต่ว่าฝั่งผลก็มีควายน้ำครับควายที่ยังลง กินหญ้าอยู่ใต้น้ำครับพุ่น ฝั่งวัดภูกระแตครับ
ฟันเลย โอ้บรรยากาศดีครับพูดแต่
แต่ผมมา <laughs> ขามาบ่ได้ครับผม บ่กล้ามา โอ้ย บางทีพี่น้องรู้อ่างหมางอยู่พี่ล่ะ สิไปได้จังไดจังซี่ ได้อีกประมาณ50 เมตรนะครับก็จะฮอดเกาะครับ แต่ว่าน่าจะไปบ่ฮอดบางทีพี่น้องจ้ะไม้ไผ่มันผุไปแล้วครับ น่าจะไปบ่ฮอด อาจจะถอยหลังกลับก็ได้ครับ เดี๋ยวลองนั่งคิดจะข่าวก่อนว่าสิไปต่อหรือพ่อซ้ำนี่ครับ อาจจะจบคลิป สะพานไม้ไผ่ภูกระแตได้แค่ประมาณ 70-80% ครับได้ประมาณ 20% ก็จะฮอดละ ย่านไปบ่ฮอดอยู่พี่น้อง พักอยู่เที่ยงนี่ก่อน ถือว่าไปบ่ฮอดครับ บ่กล้าไป ย้อนสะพาน มันผุพังช่วงปลายๆครับเหลืออยู่ประมาณสัก 30-40 เมตรนี่ครับก็จะฮอด ฝั่งทางเกาะครับ บ่กล้าไปต่อครับ สะพานผุแห้งพี่น้อง แล้วก็แถวนี้จะกรวยแห้งไหม กรวยแห้งครับมันจะสั่นนะ บ่กล้าไปต่อแล้วครับ เลย ขอกลับดีกว่าครับเพื่อความปลอดภัยครับ ย่านตกลงน้ำเปียกครับ บางทีพี่น้องห้อยรูลงทีละ จะพูดสิว่าเนี่ยอะไรพุ่น ว่าสิพากัน ข้ามไป ถ่าย ตรงระหว่างเกาะให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่า เป็นวัดภูกระแตตรงเกาะนะครับเป็นวัด พอผมเลี้ยวไปผมเห็นพระพุทธรูปอยู่หันผมว่าสิ เข้าไปถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งแต่ว่า ไปบ่ฮอดครับ ย้อนว่าสะพานมันบ่ปลอดภัยแฮงก็คือขอโตกลับครับ <laughs> ขอโตกลับครับที่นี่ โอ้ย บ่กล้าย่างต่อครับ ย้านหล่นลงน้ำแห้ง ก็จะขอจบ คลิปมาวัดภูกระแตไว้ส่ำนี้ครับสะพานไม้ไผ่ ถือว่าที่ยาวที่สุดในอุบลราชธานีครับ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีครับ